ไม่มาค่ะ ลีนมาพี่ เดี๋ยวหนูค่อยมากลับมาใหม่นะคะเข้าไปนี่อยู่ มันเป็นสีอันนี้ค่ะเป็นเขาเจ้าปูอะไรไว้ไม่รู้ บ้านคนบักหลายค่ะมันคำแล้วก็เจ้ากับเนื้อตัวเนาะ เป็นลิ้นนี่อย่างญี่ปุ่นบ่นี่โอ้ย ลีนมาทางพี่ พี่แหม พรุ่งนี้กลับสารคามค่ะ ราคาแพงไหมไม่แพงครับไม่แพง อยู่โซนกลางๆครับอยู่กลางๆเลย อยู่ ปีนไปใส่อีก ไปใส่ มาพี่มาเล่นพี่แม่ เออดื้อคัก อ้ายหยิบลำโพงแน่ มาพี่ แต่เป็นหยาบเป็นเหนียว เพราะว่าเป็นหนังสติ๊ก แล้วไปยืนมือเอียง ที่ไปเล่นใส่ ที่ไปใส่มันเล่นบ่ได้ มันเลิก พี่เบนพูดพี่เบนไปขี่เรือนั่นอยู่หุ่นอยู่กลางนั่น เสลาแอน ย้ายนั่นไปใส่แล้วย้ายน้อยไปใส่แล้ว ปฏิจ้างเขาเล่นน้ำอ่ะ เพราะได้คาครีม เจอค่ะเจอเจมิงอยู่แต่เจมิงอยู่แพ้นั่นค่ะแพ้อีกแพ้หนึ่งมันข้ามไปหากันบ่ได้ แล้วกลับแล้วแล้วกลับแล้ว FC จากลาวเด้อขอบคุณค่ะค่ะ นี่ปลาวานเอาไหมปลาวาน ขี่มันเร็วๆ ที่ไปใส่
จับขึ้นไหม
คือบ่ขึ้นบันไดแม่
บอจับขึ้นก่อนแป๊บเดียว
จับบ่ได้ เออขึ้นนะขึ้นเอาได้
มา
ขึ้นเอาเอง
ผมไม่ขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้อยู่ เออมีความสามารถอยู่ตอนนั้น เออกิ่งไปก่อน ไปเลยค่ะ ดึงกางเกงดากออก เออมีความสามารถอยู่ คุณยายบินมาแล้วแม่ แพอัน ปลาวานค่ะปลาโรมาปลาโรมาปลาโรมา บ่มื่นบ่มีดอกค่ะ
แก้วอ้อน้ำแข็งละลาย
มวนว่าเลียง
มันเปียก
กระติเปียกตัว
มาลงหนีที่มายายเรียนพยายามจมน้ำ
อีหลีสัญญาณมันเอาขึ้นมันเอาขึ้นมาได้
จมหน้ายังไม่ใส่เสื้อชูชีพอยู่
ยายต้องบอกยาย
รับว่าอะไร
ทำไมเกิดเร็วจังเลย
ย้ายขบินอันนี้มาแล้ว
อีเห็นไหมแก้วนี้
อันนี้ยังไม่
แก้วยังที่หลังยายเปี่ยม
แก้วใหญ่เสีย
แม่เดี๋ยวไปขอได้ค่ะ
เดี๋ยวพัดจีนไหม
แก้วใดก็ได้อะ แก้วอีผิดนะแก้วใด
อยู่สาย
แก้วอีผิดนะแก้วใดเอามา
100 บาทครับ ขออนุญาตครับ
แดดก็ได้บทแท้
ได้ครับลินใครรู้ก็พี่
มากับ FC เนี่ย
อยากอายดากนี่นั่น
พี่นะเพื่อน
ไอ้ดากดากออก
ดากออกโอ้ย อยากอายผู้บ่าวเนี่ยเร็ว
ไอ้ดีผู้เบาเตียนดากสวย
โอ้แต่ร้านกระดาษหลายคนนะ
ๆไปหันไปหาดิ
ใจเลยบอก
บ่ทันจ่าย
บอยถึงมาต้องใจเลยบอกเลย
จากคนรู้กัน
เจ้าพี่เลยเนาะ ขออย่างนะครับ
โอ้โหแต่มันแข็งแข็ง
ขอบคุณครับผม
มาเป็นพี่เลี้ยงของแท้
ไปต่อเรื่อย
บอเยียยานมันปิวเลย ตอนเย็นไปมันปิวเป็นฟ้าดิมันไม่ได้ลงรังกันสิดิ
มันอยู่บ่
อะไรมันเป็นอะไรกันเนี่ย
แม่นั่นมันอันใหญ่
ไปผู้น้อย ตามคนอ่ะปิวนะ
เราแบ่งมาใช่ครับ
เบิ่งเลย เบิ่ง เด็กไปเด็กมาตีผู้ใต้ตับปาก
ไปลงเห็นปะ
เออ
นี่ลงอีกไหม เอาไปเล่นกับพี่เบนซ์มา เร็ว นั่งเฝ้าหน้ากินตี
เรื่องเฝ้าขืนมันไงตอนที่ใช้พลังเยอะ
เอาล่องลงไปเบิ่งด้วยมันสิจมบ่
บ่จมมันไปเรียนอยู่หันก็บ่จม
ไม่จมเดี๋ยวมันก็จมหรอก
จากละ ยานมันจม
ขัดจอไม่ได้เดี๋ยวผู้ใหญ่มันอ่ะ
ก็เลยหัน150 โล
นี่ตีกันในของเจ้า
เป็นไม่เล่นค่ะบ่เล่นค่ะจะดำ เป็นบ่เล่นน้ำนะมันจะดำไหมแม่
พี่โฟ
แคบแคบเบิ้ง แคบเบิ้ง
ปาลิน
เปล่า
ไม่เป็นภาพไปก่อน
ไป
จะลงตอนไหน
ตอนนี้ไก่ของยีราเนาะ
เธอน่ะเรือมันค่ำก่อนไหมได้ไหม
ผมจะหนีลงคืนหน้าไม่ได้ ดูติดกับเธอ
มันเลยไม่ได้อันนี้
อุ้ยดูฉันอยู่ในนั้น
ได้
คอหนู
ไม่รัด
อันนี้มันหัด
มันเลิกไว้เจ็บมันเลิกไหมตรงนี้
ได้ค่ะ